เป็นจังไดกันแน่ ฝีมือพี่นางใส่ได้บ่
อุ๊ย กับข้าวคาบนี่อ่ะบนฝีมือข่อย ฝีมืออีมุกพุ่น
แซ่บขนาดเลยครับน้องมุก
ขอบคุณจ้า
<coughs> เออประภา แล้วมึงมาหาอายหอดมองนี่มึงมีอหย่างวะ
อ๋อผมกับสิมาบอกไอเรื่อง มูลของไอนะ
มันคือหยังพอคือขี้บ่
บอแมน มูลคือมรดกตกทอดน่ะนะลูก อีหยังนะ อายมีมูลน้ำเขาน้ำบ่
แม่นาย รู้สึกว่าเป็นมูลของลุงสมอะนะในอันพินัยกรรมเพิ่นบอกว่า ขอมอบไหปลาแดกโบราณ ให้กับไอยิน
แล้วให้ปลาแดกโบราณน่ะมันมีมูลค่าตัวไหนวะ200,000เลยบอก
2,000
2,000แล้วกูสิกลับไปเอาหาสิแตกอีหยัง แค่ค่ารถกับเบิดแล้ว
ถ้าอายบอกกลับไปเอา เพิ่นกับปิดพินัยกรรมบ่ได้เด้
ก็สร้างคนที่ล่ะ ไอ้เฮาก็นึกว่ามิจะลาบลอย ลมเสีย ไปเข้าสวมดีกว่า บักพา เดี๋ยวมึงนอนหมองนี่ได้เนาะ จังสิได้เป็นส่วนตัวนะจักหน่อย
ที่ให้ผมแยกออกมานี่อยากให้ผมมีพื้นที่ส่วนตัวหรือว่า ย่านผมไปสปากับน้องเมียอ้ายล่ะ
สีอหย่างก็สร้างเท่านะ ตกลงมึงนอนไหนบ่
สบายเลยอ้ายผมนอนตรงนี้แหละ
กระสันทำตัวตามสบายด้วยครับ คือสว่าเป็นบ้านของเจ้าของกันแล้วกัน
กระสันเงียวใส่พัดลมเลยบ่ล่ะครับ
บ่ได้ได้บักผาห้ามเด็ดขาด
โอ้ยเอ้ยผมกับเว้าเล่นซื่อๆจะมีผู้ใดบักใดมันเหี่ยวใส่พัดลมล่ะ
กับบักหัวล้านอ้ายโตนั่นล่ะเมาย้ำไหนมันก็เหี่ยวใส่พัดลมทุกเทื่อเลย นี่บกี้มือมันนี่มันก็เอาอีกแล้วเหี่ยวสะเต็มห้องหมดเลย
แล้วห้องไหนเลย
กับห้องนี่ล่ะ ดีนะที่แห่งบ่สั้นน่ะตัวนอนบ่ได้ดอก
จังไรดอก คอยนอนรับฝันดีเด้อบักน้องไส้ล่ะ ไอ้บ่รบกวนเราล่ะ
แห้งแล้ว โอ้ กลิ่นคุ้นๆเลย
เฮ็ดอีหยังอยู่น้อลูกสาวแม่
ให้น้ำมุกสอนวาดรูปอยู่จ้า
เอื้อยแจง ขึ้นไปเทิงเรือนเมื่อกี้น่ะเห็นอ้ายผาบ่
เห็นหลับอยู่ทั้งเฮือนพุ่น เอ๊ะอยู่ดีๆก็ถามหาบักผา คิดอีหยังกับมันอยู่บ่
บ่ได้คิดอิหยังก็แค่อยากสิไปขอโทษเลาอีกจักเทื่อก็เท่านั้นล่ะ
เอ้ย บ่ต้องคิดหลายดอก บักผามันบ่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องแบบนี้ดอก ตามประสาคนหล่อนิสัยดี ต่างกับผัวเย้ยคนละทีบคนละแดน เป็นหยัง มันคือบ่เอาความดีของพ่อกับแม่มานำสิได้มีความหล่อกับเขาจักเทื่อ
แต่อ้ายผาเลาก็หล่ออีหลีเนาะ
ถ้ามักก็ไปจีบเขาเลยติล่ะ
บ้าบ่เอื้อยแจงข้อยเป็นผู้หญิงเดะสิไปจีบผู้ชายก่อนได้จั่งใดเอื้อยก็เด้
นี่มันยุคสมัยใดแล้ว ผู้หญิงอ่ะ จีบผู้ชายก่อนก็บ่เห็นแปลกเลย
แม่เสียอาภากับน้ำมุกใหญ่เลยเนาะเมียหูว่าแม่คิดอีหยังอยู่
ฮู้ว่าคิดอีหยังล่ะมิย่า
หูว่าแม่อยากให้สองคนนี้มักกันพอสิได้ บ่มาหยอกน้ำมุกแม่นบ่
ฮู้ใจแม่อีหลีเลยเนาะมิย่า
เอ้ย
เป็นได้บักหลา ห้องนั้นนอนหลับสบายบ่
สบายอยู่ครับอ้าย แต่รู้สึกว่า มันมีกลิ่นเหี่ยวติดอยู่จักหน่อยนะแหม
คือจะว่าเป็นกินอารมณ์มากันแล้วกัน
เอออ้าย ถามหยังจักหน่อยได้บ่ ชีวิตหลังแต่งงานนี่เป็นจั่งใดของอ้าย
โอ้ย สำบายสุดๆ คนอย่างไอยินนี่ เมียต้องอยู่ในโอวาท เว้ายังต้องฟัง ห้ามเถียง
ว้าว อีหลีติ เบิ่งทรง บ่แม่นนะ
แม่ละเนาะ เป็นเมียอายต้องอดทนลดส้นต้องบ่ตาย ต้องอยู่ดูแลผัวอย่างลาซา ห้ามเท่า ห้ามเหี่ยวให้เห็น คันบ่สั่นมีเรื่องแท้ อันนี้เขาว่าซอย
ขนาดนั้นเลยบ่อ้าย
คือจะคำที่เขาว่า มีเมียดีก็เหมือนมีแม่ แต่ถ้าเกิดมีเมียแก่ก็เหมือนมีแม่สองคน
มานั่งเล่นแบบนี้รีดผ้าแล้วเหรอบ่
บ่เห็นติดตาบ่เมื่อติเนี่ยเขานั่งคุยกันอยู่เนี่ย
เห็นมาสั่นสิย่างมาน้ำบ่
โตก็ให้เกียรติกันได้ไหม ถ้าเป็นผัวโตได้นี่
แล้วสิมีปัญหาอีหยัง
บ่มีดอกจ้า บักพา กูไปก่อนเด้อ
เฝ้ายางน้ำมาเลย อย่าให้อารมณ์เสียเด้อ
กูก็นึกว่าสิแน่ บัดได้แท้ก็ย้านเมีย
บ่เคย
มุก
ฮักไผฮู้
เข้าห้องน้ำบ่ครับ
บ่
จ้ะ
รังเกียจบ่
ตามสบายเลยครับ
คันอ้ายสิขอเป็นแฟ
โอ้ย
น
ลบไป
ตั้งแต่น้อย
ซุปเปอร์มีหมองยืนเบ้ากันล่ะบ่จะมายืนเบ้ากันอยู่หมองนี้
มาเฒ่าใหญ่ บ่เคยพ้อไผฮัก เว้าคักๆมาลองฮักกันเบิ่งบ่
อ้ายก็เลยบอกว่า แจง
เห็นปุ๊บละฮักปั๊บ
เฮาห่างกันจากพักดีกว่า
เห็นปั๊บละฮัก
เท่านั้นล่ะ แจงนี่อึ้งไปเลย
ไอ้แจงอึ้งห้องให้เสียใจหนักเลยบ่
ใจเต้นตุ๊บตุ๊บ ใจเต้นตึกตักย้อนฮัก
บ่ อึ้งแล้วตีนยันอ้ายกระเด็นดง
ละนอ
แล้วบอกว่า
เป็น
ห่างกันแค่นี้พ่อบอ
เตรียมข้อสอบใจรอ
ก็เวลาไป
ช่วยกาคำตอบให้
มันบ่ค่อยมีหม้องให้คนนั่ง
ที
ป๊า
เตรียมข้อสอบใจรอ
ด คนมันไปหลายปานนั้นเลยบ่
ช่วยกาคำตอบให้
บ่ล่ะครับ มันมีแต่ม้านั่ง
ที
หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา
อยากมีสุขภาพดวงตาที่ดีขึ้น
อีลูทีนลูทีนเกรดพรีเมียมนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ช่วยคุณได้
โปรโมชั่นพิเศษ ราคา 680 บาท ลดเหลือเพียง 590 บาท สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ